ถ้าไม่อยากพลาดทุกความสนุกทุกความเคลื่อนไหว คอนเทนต์เด็ดโดนใจ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง กรุงกริงกรุงกริงที่
ZENSE Entertainment ด้วยนะคะ
ลูบคางยังมีเขาแต่ถ้าลูบเราเดี๋ยวมีคลางแต่ถ้าลูบเราเดี๋ยวมีคลาง คือผมติดตามน้องเขาทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram คือแล้วเวลาน้องเขาไลฟ์ผมก็จะคอยแบบอยู่อยู่อยู่ในไลฟ์เขาตลอดฮะแล้วพอมีเวลาผมเป็นนักดนตรีช่วงนี้ก็คือมีเวลาว่างเยอะ ก็เลย ก็เลยเข้าไปดูเขาตลอดเลยครับไม่ได้ไม่ได้ออกไปไหนเลยจนกว่าเขาจะไลฟ์เสร็จเลยครับ
อืม
ระหว่างพูดคุณกุมเครื่องสักไปด้วยตลอดเลยนะคะ
นักดนตรีนี่เป็นเครื่องดนตรีอะไรอะคะ ขอดูไม้กลองขอดูไม้กลองได้เอามาไหมคะไม่ได้เอามานะ
ในตัวคุณมีรอยสักไหมคะคุณแต๊ก
มีครับ
คุณสักบริเวณไหนคะ
แขนครับ
นั่นเห็นไหม
จะโชว์ได้ไหมคะ เฮ้ยเขาก็ลายใกล้ๆกัน
เห็นไหม เพราะมันเป็นหนูว่ามันน่าจะเป็นลายที่แบบลองๆอ่ะลายลองๆให้แฟนแบบลองๆให้อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นลายที่แบบแยกๆออกไปเลยนะไม่ไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกัน
เมื่อกี้มีรักเอ็มครับอะไรสักอย่างหนึ่งตรงเนี้ย
สวัสดีค่ะชื่อนภัสพลอยทิติอัครพรค่ะชื่อเล่นชื่อพัดค่ะอายุสามสิบปีค่ะ
ทำอาชีพอะไรจ๊ะพัด
ช่างสักค่ะ
อืม
ครับสวัสดีครับสุปกรณ์สายันตนะครับแต๊กอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นนักดนตรีครับ
คุณเป็น เอฟ ซี เขาจริงๆเลยๆติดตามทุกช่องทางแบบที่คุณบอก
ใช่ครับเป็น เอฟ ซี จริง ใช่ครับใช่แล้วก็ตอนนั้นมันนักดนตรีเขาจะหยุดงานหยุดงานเลยยาวๆเลยก็มีเวลาเข้าไปดูเขามากขึ้นคอยให้กำลังใจเขา ก็อยู่อยู่กับเขาตลอดอะครับผมคอยให้กำลังใจเวลาออกกำลังกายหรือไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบสู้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 อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วคนอื่นก็ไม่ไม่มาเขียนสู้ๆเหรอแล้วทำไมเป็นเราคนเดียว
สู้อยู่คนเดียวดูอยู่คนเดียว
ดูอยู่คนเดียว
เขาเขาดูแล้วเขาก็ไปนะครับ
ใช่มีคนเข้ามาดูค่ะมีคนเข้ามาดูก็ช่วงแรกก็จะเยอะช่วงหลังๆก็คือก็จะมีออกไปออกไปจนเหลือ
เขาคนเดียว
คนเดียวอ่ะ
สุดท้ายเหลือ
ใช่เหลือเขาคนเดียวแล้วก็เป็นตลอดมาค่ะ ก็เลยแบบว่าเอ้ยเขาดูอะไรอ่ะคืออยู่ทำอะไร
มีเพื่อนหล่อๆไหม
ก็ไลฟ์ทุกวันไม่มีใครดูเลยคนสุดท้ายก็ไม่มีคนแรกก็ไม่มีใครเริ่มเลย
ของเองคนก็เยอะนะแต่เข้ามาด่า
เขาบอกว่าแต็กแต็กไม่ได้อยู่ในสายตาของพัดเลย
ทุกคนนะอันนี้พูดว่าทุกคนเลยคือหนูทำแต่งานแล้วก็โฟกัสแต่งานค่ะคือไม่ได้คิดว่าจะหาคู่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเราเราไม่ได้แบบว่าก็จะมี เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นผู้ชายหรือว่าอะไรแบบนี้พัดก็จะไม่ได้แบบว่าแยกว่าคนนี้ฉันชอบฉันชอบฉันชอบก็คือจะ friendly ทุกคน
แล้วมันไปสะดุดตาแท็กได้ยังไงแท็กพิเศษได้ยังไง
จะเล่าก่อนว่าคือเราก็แบบว่า friendly แบบว่าคุยกันในกลุ่มใช่ไหมคะเราก็แบบว่าทุกคนทำอะไรอยู่ไหนลองเซลฟี่มาซิว่าทำอะไรกันอยู่แล้วก็ส่งรูปขึ้นมาทุกคนก็ส่งรูปเข้ามาใช่ไหมคะแต่
ส่งรูปเข้ามาในไหนคะ
ใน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 กลุ่มของพัดนะคะกลุ่ม activity ของพัด
จะเป็นจะเป็นกลุ่มไลน์ครับเป็นกลุ่มไลน์
เป็นแชทอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแชทเป็นแชทเป็นแชทว่าทุกคนเนี่ยทำอะไรอยู่ฉันทำกับข้าวอยู่นะทุกคนทำอะไรอยู่เบื่อเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนนี่เขาก็ส่งมาแต่ตอนนั้นคือพัดก็บอกตรงๆนะคะว่าพัดก็ทำงานอื่นก็คือส่งมาก็คือส่งมา แต่พัดก็หายไป <laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้เปิดดูรูปทุกคนด้วย
อ่า
ก็คือโอเคก็ก็ส่งมาก็ส่งมาแต่ทีนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราก็เริ่มเริ่มแบบไปไล่ดูแชทอะดูดูรูปอะค่ะที่ทุกคนแบบว่าส่งมาว่าใครหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพื่อนแบบในในเฟรนด์นะคะก็คือเห็นรูปเขาแล้วรู้สึกผู้ชายคนนี้มีหนวดผู้ชายคนนี้มีหนวด
ค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ใช่คือถ้าเป็นถ้าเราชอบผู้ชายเราก็แบบว่าแนวถ้าแบบว่าแนวเข้มๆแล้วก็มีมีหนวดเออนางก็น่ารัก
เออสเปคเราเลย
นางก็น่ารักดีนะแต่คือก็ยังไม่ได้แบบว่าจะแบบฉันจะต้องเป็นเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะก็แค่แบบว่าเออคนนี้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยในใจแค่ในใจแค่นั้นเองค่ะ
อืม
คุณก็ทำตามเขาหมดทุกอย่างเลยเหรอในกลุ่มเขาให้ทำอะไรคุณก็ทำหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ คุณแต่เขาส่งรูปมาเขาเจอพี่เลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ส่งเป็นคนแรกๆเลยด้วย
อ๋อ
ทำไมอ่ะทำไมอันนี้คืออยากรู้ว่าทำไม
คือคือชอบนะตอนแรกก็คือชอบเขาก็ติดตามทาง Facebook ผมก็ direct message หาเขานะเขาก็ไม่เคยตอบผมเลยผมก็เลยแบบอ่ะลองลองเข้ากลุ่มดูเป็นแบบกลุ่ม
อ๋อ
เอฟ ซี ไลฟ์ออกกำลังกายหรืออะไรทำอาหารอะไรเงี้ยลองลองเข้าไปดูแล้วคอยพูดคุยกับเขาจนเขาจำจำชื่อเราได้
อ๋อ
พอจำชื่อเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ก็ยังได้ direct direct message ไปหาเขาเหมือนเดิมเขาเริ่มอ่านแล้วก็ตอบกลับมาบ้างจนแบบเออเรามีกำลังใจแต่ก็มีช่วงหนึ่งใช่ไหมว่าเราแบบเราหายผมหายไปเพราะว่าช่วยที่บ้านไม่มีเวลาเข้าไปดูเขาก็ทักมาหาผมว่า
หายไปไหน
หายไปไหน
เพราะว่าเราจะเห็นสมาชิกว่าบางบางทีเราว่าแบบสมาชิกทุกคนที่เข้ามาก็คือจะสังเกตว่าเขาก็คือเข้ามาบ่อยแล้วอยู่ๆเขาก็หายไปเหมือนเหมือนเราทำอะไรผิดหรือเปล่าโพสรูปไม่ไม่ชอบหรือเปล่ารูปไม่รับรูปไม่ชอบเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็เลยทักไปหาเขาที่ไม่ไม่ยังไม่ได้คิดว่าเป็นแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ
หายไปไหนแล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้างเฮ้ยพัดทักมาหายไปไหน
ในฐานะ
ดีใจนะครับผมว่าแบบเออที่เราเหนื่อยๆมามันมันมันดีขึ้นมันดีขึ้นเยอะเลยแบบมีกำลังใจแล้วก็ก็หลังจากนั้นก็กลับกลับมาคุยกันครับกลับมาคุยกันเหมือนเดิมทุกวัน
แล้วพอได้ลองคุยแล้วพัดรู้สึกว่าคนนี้เป็นยังไง
เขากวนนะคะเขามีความที่ใส่ใจแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ทะลึ่งตึงตังกับเราอะค่ะ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
เนาะ
แล้วในที่สุดก็ตกลงเป็นแฟนกันคุยกันนานไหมฮะ
พักสักพักใหญ่ๆสักพักใหญ่ๆเลยคุยคุยกันไปคุยกันมาในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สักพักใหญ่ๆเลยครับ
ทนไม่ไหวนัดเจอมาเลย
จนแบบว่า นัดนัดเจอกินข้าวลองไปกินข้าวกันดู
<laughs> ลองดูซิเราลองดูซิตอนนั้นเราก็แบบว่า
อืม
แบบเรื่องความรักเราก็ ไม่มีใครอะไรอย่างงี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เงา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 ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็แสดงว่าต้องโดนใจจริงๆเพราะปกติก็ไม่ได้ออกไปง่ายๆอะไรแบบ
ใช่พัดคือแบบว่าพัดไม่เคยที่จะแบบว่าเปิดใจคุยกับใครเลยนะถ้าเวลาแบบคือพัดเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเพื่อนก็ยังไม่ค่อยมีส่วนมากก็จะทำแต่งานเราก็ไม่รู้ว่าคุยกันไปยังไงอ่ะมันมันก็เลยมันมันรู้สึกแบบ มันเป็นความรู้สึกที่มันบอกไม่ถูกจริงๆอะค่ะ
ตอนนี้คบกันมานานแค่ไหนแล้ว
คบคบกันมาสองสองปีแล้วครับ
สองปี
สองปี
สองปีค่ะ
วางแผนอนาคตกันยังไงคุณ
ตอนตอนนี้มีลูกด้วยกันแล้วครับ
อ้าวลูกกี่ขวบแล้วอะ
ตอนนี้สี่เดือนฮะ
ทีนโอ้กำลังน่ารักเลยผู้หญิงผู้ชายคะ
อืม ผู้ชายค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คบมาสองปีมีทายาทวิพยารักษ์แล้วมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้างคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณในแบบความ สม่ำเสมอเลยตั้งแต่วันแรกเลยที่เราแบบเล่นดนตรีแล้วก็ส่งอาหารส่งน้ำส่งอะไรมาให้เรากินทุกๆวันวัน มีเซอร์ไพรส์ในวันสำคัญสำคัญขอบคุณมากๆแล้วก็ตอนนี้มีลูกด้วยกันแล้ว ก็หลังจากนี้ก็ ดูแลแล้วก็ทำครอบครัวของเราให้ดีที่สุด
อืมพัดนะคะ
ก็ พัดก็ขอบคุณนะคะสำหรับความ เขาเรียกว่าใจเย็นกับพัดเพราะว่าพัดเป็นคนที่ใจร้อนใจร้อนมากแล้วเขาที่เป็นคนที่ใจเย็นใจเย็นมีอะไรเขาก็บอกค่อยค่อยๆคุยใจเย็นๆนะปรับความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาเป็นคนค่อนข้างเอาใจใส่เอาใจเราแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็อย่างอย่างที่บอกนะคะเรามีแบบว่าโซ่ทองคล้องใจแล้วมีลูกแล้วเราก็ดูแลลูกให้ดีที่สุดแล้วก็ทำครอบครัวให้ดีที่สุดแบบอยู่กันแบบนี้ไปแบบว่าจนตลอดไปเลยอ่ะ
โชว์หวานหน่อยโชว์หวานหน่อยฮะ
พูดไม่เก่งอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.